คุณหมอ Jiraruj กุมารแพทย์โรคระบบหายใจ ท่านอยู่ที่โรงพยาบาลที่โคราชใช่ไหม
น่าจะมหาราชนครราชสีมาใช่ไหมคะ
ท่านโพสต์ข้อความว่าตกลง นักข่าวได้ไปถามคุณหมอ Jiraruj ชมเชย ตกลงมันเป็นเคสไหนเด็กอายุ14 ปีเนี่ยตูน
ท่านบอกว่าเด็กอายุ 14 ปีเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาด้วยอาการเสพกัญชา ตัวเด็กมีอาการทางระบบประสาท มีอาการซึม มีไข้ คุณหมอก็รักษาจนเด็กเริ่มดีขึ้น และตัวเด็กเองก็ยอมรับค่ะว่าเสพกัญชามา สอดคล้องกันนะคะกับผลจากการตรวจปัสสาวะของเด็ก พบสาร THC ของกัญชาอยู่ในปัสสาวะเด็ก แต่คุณหมอท่านบอกว่ายังถือว่าโชคดีที่เด็กคนนี้อาการไม่รุนแรง แล้วตอนนี้แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วค่ะ
เขามาด้วยเรื่องของการรับรู้ทางระบบประสาทเขาเปลี่ยนแปลงไปเนาะก็คือซึมลงลักษณะแบบนั้นนะครับแล้วก็มีอาการไข้อะไรพวกนี้ร่วมด้วยใช่ก็คือเราก็พยายามที่จะหาประวัติชัดเจนนะครับเมื่อตอนที่เขาเริ่มที่จะตื่นรู้ตัวมากขึ้นแล้วก็เขาก็ยอมรับนะครับว่าเขาเสพ กัญชานะครับจริงๆก็ผลการตรวจปัสสาวะก็ชัดเจนว่ามีสารจำพวก THC ใช่ไหมครับซึ่งเราบอกแล้วว่าถ้าเป็นกัญชาในกลุ่มที่มีสารไม่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทพวกคานาบินอยด์อันนี้อาจจะไม่เท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าเป็นพวก THC นะครับก็คือเนี่ยแหละคือตัวปัญหาแล้ว THC มันก็ positive จริงๆก็แปลว่า มีการใช้กัญชาที่มี THC จริงๆนะครับแล้วก็มีผลกระทบต่อระบบประสาทของเด็กก็โชคดีที่เขาก็ตื่น ได้ปกติดีแล้วก็ได้กลับบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีของรายนี้ไปนะครับ
อันนี้คือเสพก็คือสูบบ้างเนี่ย ใช่ไหมฮะ
คุณหมอใช้คำว่าเด็กยอม